หุยปวดความความปวดฉี่ไหม อ่ะเฮ้ยแล้วฉี่ทำไมทำไมฉี่แรงอย่างนี้อย่าฉี่ในน้ำฟาร์ม ฟาร์มฉี่โอ้โหฉี่พุ่ง วันนี้เป็นครั้งแรกที่โฟกเริ่มเล่นสไลเดอร์แล้ว โฟก ครับเด็กๆเย้ วันนี้เราจะไปที่ไหนอ่ะที่แรกเนี่ย ไปที่เก่าเนอะเออเราเคยไปมาแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเราไปที่ตึกเก่าใช่ป่ะฟาร์ม จำได้ไหมเนี่ยแต่ตอนนี้เราจะไปอีกตึกหนึ่งนะ
ไปหลายที่เลยวันเนี้ย
เออวันนี้เราจะไปอีกตึกหนึ่ง ก็เราไปลองดูตึกใหม่ว่ามันยังไงแต่ตึกใหม่มันก็น่าจะโอเคอะเนอะ
ได้ไปเที่ยวตลอดไม่อยากไปเที่ยว
เออเออเออทำไมไม่อยากไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวทีไรวินหัวทุกที
เอาเวียนหัวเหรอเออเออโอเคเดี๋ยวตอนนี้แม่เรามาที่
ไปเที่ยวที่ภูก็อ้วกอ่ะ
ตลาดใช่ป่ะ
ไปเที่ยวที่ภูก็อ้วก
ตลาด ตลาดอำเภอชะอำมาซื้อของนะของสดของอะไรตรงเนี้ยเอาแม่มาป้ามาพอดีเลยตกใจ
โอเค
เอ๊วาร์ปเด้ วาร์ป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับประสบปัญหาอะไรครับคีย์การ์ด คีย์การ์ดเสียเรามาชมวิวข้างนอกก่อนดีกว่านะ ตึก อ๋อ นี่คือตึกใหม่นะเออมีสระน้ำนะ
แต่
เออ แต่สระน้ำนี่เขาเขาจะเล็กกว่าตึกเก่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันฟาร์มเดี๋ยว
ลึกไหม หนู
ไม่ลึกไม่ลึก
หนูยืนถึงไหม
ก็จะถึงนะ แต่ฟาร์มก็ไม่แน่นะ
เดี๋ยวลองดูหนูน่าจะยืนถึงแน่ แต่ปาไม่ได้จองห้องนั้นน่ะ
เออ ฟาร์มไม่ได้จอง
ตรงเนี้ย
ถ้าปลาเดาเอานะใช่ ถ้าปลาเดาเอาน่าจะเป็นห้องนี้นะฟาร์ม
ของเราน่าจะอยู่เออห้องนี้มั้งเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะห้องนี้ นี่ปลาเดาเอาห้องนี้หรือห้องนู้นหรอ ห้องนู้นเนาะ
น่าจะใช่มั้ง
มาหรือยัง ตอนนี้พี่ security เรากำลังไปเอา เอาอะไรนะเอาการ์ดมาใหม่ให้ใช่ไหม
การเสีย
อืมการ์ดมันเสีย
อืมได้ยินเสียง
อืมแต่สระนี้มันมันเล็กกว่า
มันมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
หืม
เนี่ยเนี่ยเต้ามุอโมง
<laughs> ไหนอุโมงค์
เนี่ยเนี่ย
เออแต่น้ำเขาไม่ได้เปิดนี่เขายังไม่ได้เปิด
แต่ก็ไม่เป็นไร
สระว่ายน้ำ
ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เปิดถึงสามทุ่มแล้วเปิดถึงสามทุ่มมาแล้วยัง
แม่ที่เล่นได้ไหมอ่ะ
อ่ะพี่เข้ามาแล้วไปเราไปดูห้องเราต่อดีกว่า
รู้ได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าเราก็เข้าห้องแล้วนะครับอันนี้ก็คือห้องของตึกใหม่นะแต่ก็โดยรวมตึกเก่าห้องจะใหญ่กว่า แต่มันก็จะไม่ใหม่มากแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเข้ามาปุ๊บก็เจอกระจกบานใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
แม่น้ำได้ไหม
ก็ มีแอร์โซนด้านนอก
เสริมเนี่ย
ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนแยกมา
หนู
ใช่ไหม
หนูอยากเล่นน่ะ
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนแยกมาโฟกปิดได้เปล่าโฟกลองดูดิปิดได้เปล่า
หนูอยากเล่น
เห็นไหม
ได้เขาทำมาดีขนาดเนี้ย
เออ
หนูได้เล่น
ปิดปิด อ่ามันปิดแยกห้องได้เลยโอ้ว้าวว้าวว้าว
ใช่
bye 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 เปิดหน่อยก๊อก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  เอ๊ พิซซ่ามาส่งครับ
ไม่ใช่พิซซ่าแล้ว
ในห้องก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำข้างนอกเนอะ
นอนด้วยสบาย
ไหว
เป็น ดูเด็กๆเล่นน้ำได้ในเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูวัดความลึกกันอีกทีนะ แต่ในเบื้องต้นตรงนี้น่าจะนะชอบไหมอ่ะ
ตรงนี้ตื้น
ก็ชอบอยู่นะ
แล้วไม่มีประตูออกไปตรงนี้เหรอเนี่ย
ปิดได้นะฮะ
ไม่มีประตูออกไปตรงนี้เหรอเนี่ย
ไม่มีมันประตูมันอยู่ตรงไหนเราไปดูกันไหมฟาร์ม แล้วนี่เอาอะไรมาเต็มไปเลยหมดเลยพี่หมีพี่ไดโนเสาร์ ปิกาจูโอ้โห
ได้ดูน้องหมี
ปิกาจูแล้วก็น้องหมี เอามาคนละสองตัวเลย รถเบียดเลยอ้าวเมื่อกี้ยังเปิดอ๋อตรงนี้ก็เปิดปิดได้เหรออ่ะลองเปิดสิ
เป็นห้องนี้อ่ะ
อ๋อเออห้องนี้ก็มีแอร์อีกตัวหนึ่งนะ ห้องนอนแอร์ตัวหนึ่งข้างนอกแอร์อีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ก็มีร้อนเหมือนเดิมจ้ะ
ไหน มีห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ร้อนเหมือนเดิมเลย
อ๋อมีคอมแอร์ตรงนี้อีกแล้ว
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อตัวนี้ก็เป็น ตัวเปิดประตูละลงไปได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นกรอนล็อก
อ๋อ เปิดประตู
แหมจะเสียงเดียวคอมคอมแอร์น่าจะยกอ๋อคอมแอร์เขามีสองตัวไงลูก
มันจะเปิด
ฟ้ากำลังบอกว่าเขาไม่ยกสูงอ๋อมันมีสองตัว
มันจะเปิดไงอ่ะ
มันก็ต้องวางล่างวางบนนี่ไง
มันจะเปิดไงอ่ะ
แล้วก็เปิดอย่างนี้เลย
เว้ย
แล้วเดี๋ยวค่อยลงกันนะ
นี่ขอเตะน้ำเล่นๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ระวังโดนคอมแอร์อะไรนะลูก
ขอเตะน้ำเล่นๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวได้สิอ่ะลองไปเตะน้ำเล่นๆก่อนนะระวังลื่นด้วยนะ
คุณป้าคุณนักก่อนเดี๋ยว
ไม่เดินเลยก็ได้
เฮ้ย มาขึ้นมาก่อนดีกว่าลูก สบายเลยใช่ไหมสบายเลยใช่ไหมพาม
ระวังนะ
มาฟาร์มจะลงเลยเหรอฟาร์ม ขึ้นมาก่อนดีกว่าลูกมา เออขึ้นมาก่อนเลย
หนูอยากเล่นด้วย
เออ
ไปเล่นแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า
ป้าเห็นเหลี่ยมเก้าอี้นั่งฟ้าละ
ไปช่วยหน่อย
โอ้เอ้ยแค่นี้ช่วยไม่ได้
โอ้ย
ระวังระวังอ่ะจับโอ้ฟาร์มช่วยโอ้
โอเค
อ่าไป กาแฟ ไมโครอ๋อมีไมโครเวฟด้วย กล้องกระพริบปิ๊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 บแล้วมันก็เอ้ย โอ้ อารมณ์ดีมากเลยทำเพลงด้วย ทำเพลงด้วยเออเย็นไหม เย็นโอ้โหเดี๋ยวป้าลงไปลุยด้วยแป๊บนึง เย็นไหมลูก เฮ้ยความน้อย
ป้าแบบนี้ป้าแบบนี้
ไม่เป็นไร
เค็มอยากกับทะเล
เค็มหนึ่งกับทะเลเลยเหรอ มีเสียงอะไรมั้ย
ป้าลองลงตรงนี้ดิ
ฮะ เดี๋ยวป้าจะไปสำรวจด้านโน้นดูอีกทีนึงนะ
มันไปเริ่มเริ่มมันมีไอ้นี่
มีอะไรครับ
มันมีป้าป้าต้องตามหนูมาดิ
อ่าเดี๋ยวป้าตามไปแป๊บหนึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสคนก็ค่อนข้างไม่มี <laughs> มันยังมีคนเล่นแล้วขึ้นไปแล้ว อ่าอะไรฟ้าไปแล้วน้ำพุไปเราไปบรรเลงกันดีไหม
เย้
ดูหน้าห้องเราสิ เฮ้ยป้าลงก่อน มามาฟาร์มไปเที่ยวน้ำพุกันไหมไป <laughs> เราหนูด้วยมามามาโอ้ไม่เราหนูด้วยโอ้ยจมน้ำจมน้ำอ่าเชื่อเชื่อมาจงจงจงเกาะเกาะป้ามาเร็ว เกาะป้ามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โฟกโฟกว่ายไปให้น้องเกาะป้า
ป้าหนูอยากไปเล่นน้ำพุจัง
อืม อืมทำไมฝั่งเราไม่มีน้ำพุวะ <laughs> อ่ะข้ามไปฝั่งนู้น
น้ำที่ปูนะ
<laughs> อ๋อตรงนั้นเป็นโอ้ตรงนี้เป็นบ่อบ่อน้ำติดตูดนี่เอง <laughs> อ่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วย ตรงนี้เดี๋ยวป้าต้องช่วยอย่าระวังระวังอ่ะเกาะป้าไว้
เออน้ำฉีดตูดเลย
โอเค
อ้าวหนูลงน้ำได้
มีน้ำฉีดตูดด้วยเหรอ ฮะ
ลงน้ำได้
ลงได้ อ่ะอ่ะครับ <laughs> โหนี่เป็นน้ำพุนะครับ เข้ามาฝั่งซ้ายจะมี น้ำพุนะฝั่งขวาด้านนู้นจะไม่มีน้ำพุนะครับ คนงาน ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอะครับ อ๋อเป็นวันพฤหัสเหรอ เออ พนักงานที่นี่เป็นผู้หญิงด้วย
ไม่เจอ
พนักงานที่นี่เป็นผู้หญิงด้วย ชื่ออะไรฮะ บุญเยือน ชื่อบุญเยือน <laughs> เดี๋ยวก็ล้มหรอกเขาชื่อบุญเยือนนะยังไงก็เออ เขาเป็นคนดูแลสระว่ายน้ำที่นี่ อ้าวโฟกโฟกระวังหงายหลังนะ อ้าวฟ้า จะขึ้นไหม อ๋อฟ้าอุ้มอ้ว อ่า เอ้ยเอ้ยระวัง อือหือ ระวังระวัง เออ เอาอะไรกัน ฮะ โอ้โหนั่นนั่น ไหนไหนดูขี้ปุ้งดิ โอ้ยฉี่โอ้ฉี่ไหล โอ้โห
อ้าวดูหนูเหยียบ แม่ดูหนู
ฮะ
เดี๋ยวพานั่งเหมือนฟ้า
อ๋อเหยียบเหมือนปลาเหรอ หุยปวดความความปวดฉี่ไหม
เดี๋ยว
อ่ะอ่ะเฮ้ยแล้วฉี่ทำไมทำไมฉี่แรงอย่างนี้อย่าฉี่ในน้ำฟาร์ม ฟาร์มฉี่โอ้โหฉี่พุ่ง ฉี่พุ่ง
เยอะเจ
โอ้โหฟาร์มฉี่พุ่งเลย เป็นปล่อยพลัง โอ้โห มีพลังในมือด้วยฟาร์มฝ่ามือ พิฆาตพิฆาตตุกติ๊ก ไหนฟาร์มเนี่ยฝ่ามือพิฆาตตุกติ๊ก ไหนฟาร์มปล่อยพลัง โอ้โหฟาร์มปล่อยนี่ดูพี่โฟกปล่อยสวย
จะบินแล้ว
จะบินแล้วเออเหมือนไอรอนแมนเลยว่ะ เออบินมาจากน้ำ โฟกระวังค่อยๆลง ว้าว น่ะ โอ้ตรงนี้ท่อประปาแรงมาก
ว้าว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 
เฮ้ยเราลองเล่นสไลเดอร์มา มาฟาร์มมาตรงนี้โฟกโฟกหลบมาตรงนี้กัน ตึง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  ว้าวสุดยอดเลย อ่าอ่าตามก้นแม่มา มาแล้วพวกเราตึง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 ตามเร็ว เป็นยังไง น่ากลัวไหม ไอ้ตูดสนุกจะตายโอเค วันนี้เป็นครั้งแรกที่โฟกเริ่มเล่นสไลเดอร์แล้ว โฟกยอม โฟกยอมเล่นสไลเดอร์ เป็นไง ฮะ ไปขึ้นไปต่ออีกรอบ ใครตามต่อฟ้าใครต่อฟาร์ม
แม่หนูหนูอยากกอดป๊าป๊าอยากกอดป๊าป๊า
หนูต่อป้ามา
อยากกอด
ตามต่อป้า มันจะได้ไหมวะ ตามมา
เอาฟ้าไปฟ้าตอบเอา
ไปแล้วนะ
โอ้ my god
โอ้โห ได้ไหมฟาร์ม โอ้โห
โอ้
แหมวันนี้ก็ มา อีกครั้งหนึ่งแต่มาอีกตึกหนึ่งแล้ววันนี้เป็นยังไงโอเคไหมสนุกไหม
สนุก
สนุกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไป อีกที่หนึ่งที่เดิมเหมือนกัน <laughs> แต่เราจะเช่าจากเอ่อจะ พักจากข้างบนมาพักตรงใกล้สระน้ำเพราะคราวที่แล้วอ่ะมันเต็ม อ่ะหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่แชร์จ้ะ
พิชยะคือใครอ่ะ
ฝาก
ฟาร์มเองเหรอโอเค อ่ะบ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวหนูจะทำช้างแบบตลก
อาจารย์หนิงไปไหนอ่ะ
ตาหนึ่งเมนูบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ฟาร์ม บ๊ายบายสระน้ำเอา